ดูน้องลิลลี่ น้องลิลลี่หนาว อากาศไม่หนาวแล้ว แต่น้องลิลลี่ก็ยังหนาวอยู่ อาการป่วยหายแล้ว น้องลิลลี่เป็นหมาที่ถูกคนเอาใส่กล่องกระดาษมาทิ้ง มาด้วยกันสองตัว ตัวหนึ่งสีขาว เห็นเด็กๆบอกว่าตัวสีขาว หน้าตาน่ารัก ก็มีคนรับเลี้ยงไป ตัวนี้มันขี้เหร่ก็เลยไม่มีใครเอา ตัวสีขาวก็จะตัวอ้วนกว่า น่ารักกว่า ตัวนี้ขี้เหร่ไม่มีใครเอา มันก็เลยเดินเร่ร่อนอยู่ตามถนน ภาพที่เห็นก็คือตอนที่มันป่วยมันก็จะมีขี้ตาแฉะ พอขี้ตามันแห้งแล้ว มันหลุดออกไป ขนมันก็เลยหลุดไปด้วย หายไม่สบายแล้ว เดี๋ยวก็จะได้อาบน้ำให้ ลิลลี่ ลิลลี่ ที่ตั้งชื่อลิลลี่เพราะว่า ตาก็เป็นสีเหมือนลูกแก้ว ออกเขียวๆ ฟ้าๆ จมูกก็เป็นสีน้ำตาล ปกติหมาบ้านเราธรรมดามันจะเป็น จมูกมันจะเป็นสีดำ แต่ลิลลี่จมูกสีน้ำตาล ตาสีฟ้า ก็เลยตั้งชื่อลิลลี่ เหมือนเด็กฝรั่ง